Desde el África hasta Nueva York, se oye mi voz, se oye la rumba, se oye el tambor.
วันนี้วันจันทร์วันพักผ่อนนะครับ แต่ว่าแทนที่เราจะปั่นจักรยานตอนเช้าวันนี้ผมเปลี่ยนมาเดินบ้างนะครับเปลี่ยนบรรยากาศจะได้แบบว่ารับแสงแดดบ้างนะ <laughs> อยู่แต่ในบ้านไม่เจอแสงแดดมานานรับวิตามินดีบ้างนะครับโอเค แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราไปปั่นกันในวันแลบปั่นสบายคลายกด
Desde el África hasta Nueva York, se oye mi voz, se oye la rumba, se oye el tambor.
ทักทายพี่ปิยะทาง Facebook นะครับเย็นนี้ขอพักผ่อนก่อนนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ ฉีดวัคซีนมานะครับ ก็เรียกว่า ใช้เวลาพักผ่อนดีๆนะครับผม จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับการปั่นจักรยานกับ Training with Jack ในวันแลบนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆท่านมากๆนะครับที่เข้ามาร่วมปั่นจักรยานวันนี้เราปั่นแบบว่า Recovery นะครับเพื่อว่าเตรียมตัวเดี๋ยววันอังคารเราก็จะลุยกันอีกสำหรับวันนี้เช่นเคยนะครับมาตอบคำถามจากทางบ้านนะครับคุณจารุดิตนะครับสอบถามเข้ามาว่าสูง 185 หนัก 95 นะครับปั่นทางไกลแล้วก็ปั่นขึ้นดอยยาวๆนะครับเราจะใช้เลือกเป็นเฟรม Aero หรือเฟรม All Around ดีนะครับผมโอเคก็ตอบว่าในกรณีแบบนี้นะครับปั่นทางไกลแล้วก็ดอยยาวๆนะครับควรจะเลือกเป็นเฟรม All Around นะครับทำไมนะครับเพราะว่าเฟรม All Around เนี่ยเขาจะออกแบบมิติองศามาสำหรับการปั่นทางไกลนะครับแล้วด้วยรูปทรงของเฟรมนะครับก็คือว่าส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นแบบกลมๆนะครับเป็นกลมๆก็คือว่าน้ำหนักเบานะเพราะนั้นเนี่ยเวลาที่ขึ้นไปบนดอยนะครับก็คือเราจะช่วยผ่อนแรงเพราะน้ำหนักรถเนี่ยมันเบานะครับผมส่วนเฟรม aero ใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับถ้าว่าระยะทางไม่ได้ไกลมากแล้วก็ดอยไม่ได้ยาวอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าก็คือว่ามันก็ถ้าเป็นเฟรม all round ก็จะดีกว่านั่นเองทำไมเฟรม aero ผมไม่แนะนำว่ามาปั่นแบบนี้นะเพราะว่ามิติองศาเขาออกแบบมาเพื่อทำความเร็วในทางราบนะครับซึ่งระยะทางไม่ไกลมากนะครับซึ่งเวลาที่เราออกแบบตัวเฟรมให้ทำความเร็วองศาในการที่เราขี่แล้วความสบายที่ขี่ทางไกลๆเนี่ยมันจะสู้ตัวเฟรม all around ไม่ได้นะนี่คือสาเหตุว่าทำไมผมเลือกตัวเฟรม all around นะครับผมและเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะครับของเฟรมนะครับก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะครับคุณจารุดิตเลือกล้อนะครับอาจจะเป็นล้ออลูมิเนียมหรือล้อคาร์บอนก็ดีนะครับที่เป็นขอบประมาณ 40 มิลนะครับก็จะใช้ได้ทั้งทางราบแล้วก็ทางเนินยาวๆแบบนี้หวังว่าข้อมูลนี้อาจจะช่วยให้คุณจารุดิตตัดสินใจได้นะครับผม สวัสดีคุณกมลทาง YouTube นะ วันนี้ผมใช้เพลงแนวละติน โอเค และเช่นเคยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ของโมทิฟนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวนี้นะครับเป็นน้ำมันหยอดโซ่แบบแห้งนะครับเป็นสูตร dry นะครับก็คือผมแนะนำสูตร wet ไปแล้วนะครับแล้วก็สเปรย์หล่อลื่นโซ่ Chain Spray Race ไปแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ข้ามไปไม่ได้นะครับก็เป็นตัวหยอดน้ำมันหยอดโซ่สูตร dry นะครับเราใช้ตอนไหนนะครับเราใช้ในตอนที่เราปั่นแบบว่าอากาศแห้งๆนะครับเช่นหน้าร้อนนะครับเดี๋ยวก็จะหน้าหนาวก็จะเข้ามาแล้วนะครับเพราะนั้นเนี่ยแบบ dry ก็จะเหมาะสมกับสภาพนี้นะครับเพราะอะไรนะครับเพราะว่าแบบ dry นะครับมันจะน้ำมันเนี่ยมันจะไม่ทำให้โซ่เนี่ยเกาะฝุ่นได้ง่ายเกินจนเกินไปแต่ว่านะครับก็คือว่าข้อแตกต่างจากแบบ wet ก็คือว่าถ้าถูกน้ำนะครับเขาจะถูกล้างออกได้ง่ายกว่าแบบ wet นั่นเองนะครับแต่ว่าในเราใช้ในกรณีอากาศแห้งๆมันก็ไม่ค่อยถูกน้ำนะเพราะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้แล้วก็โซ่ไม่ค่อยดำนั่นเองนะครับผมสินค้าตัวนี้นะครับมีจำหน่ายในร้าน Training with Jack นะครับทั้งใน Shopee และใน Lazada สินค้าทุกตัวในร้าน Training with Jack ผมทดลองใช้เองใช้ดีแล้วจึงมาบอกต่อให้กับเพื่อนๆครับผมและสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาเจอช่อง Training with Jack นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาที่มีคลิปใหม่ๆเราจะได้ติดตามได้อย่างทันทีสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ